สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงดนตรีในยุคกลาง รู้ไหมว่าเพลงที่เราฟังกันอยู่ทุกวันนี้บางเพลงมันก็จะมาจากยุคกลางนะ
ก็อาจจะเคยได้ยินนะแต่เราก็ไม่รู้มันจะเป็นของยุคกลาง
เรารู้ไหมว่าดนตรีในยุคกลางเนี่ยมันมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย โดยดนตรีในยุคกลางเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีคศ 400 ถึง 1,400 ปีก่อน ในสมัยกลางโบสถ์เป็นศูนย์กลางทางด้านดนตรี ศิลปะ การศึกษา และการเมือง วิวัฒนาการของดนตรีตะวันตก มีการบันทึกไว้ตั้งแต่แรกของคริสตศาสนา บทเพลงทางศาสนาซึ่งเกิดจากการผสมผสานระหว่างดนตรีโรมันโบราณ กับดนตรียิวโบราณ เพลงแต่งขึ้นเพื่อพิธีทางศาสนาเป็นส่วนใหญ่ โดยนำคำสอนจากพระคัมภีร์มาเป็นทำนองร้อง เพื่อให้ประชาชนได้เกิดอารมณ์ซาบซึ้ง และมีศรัทธาแก่กล้าในศาสนา ไม่ใช่เพื่อความไพเราะของทำนอง หรือความสนุกสนานของจังหวะ เมื่อคริสตศาสนาแพร่กระจายไปทั่วโลก ประเทศต่างๆ ได้นำบทเพลงของชาติตนเองที่คุ้นเคยมาร้องในพิธีสักการะพระเจ้า ดังนั้นเพลงที่ใช้ร้องในพิธีทางศาสนาคริสต์จึงแตกต่างกันไปในตามภูมิภาคและเชื้อชาติที่นับถืออยู่ เมื่อคริสตศาสนาเข้มแข็งขึ้น ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่แน่นอนในการขับร้อง เพลงบทสวดที่เรียกว่าชาน จนเป็นที่ยอมรับในหมวดหมู่คริสตศาสนา พระสันตะปาปาเกรกอรี Pope Gregory the Great พระผู้นำทางศาสนาในยุคนั้นคือ ผู้ที่รวบรวมบทสวดต่างๆ ที่มีอยู่ให้เป็นหมวดหมู่ เปลี่ยนคำร้องจากภาษากรีกให้เป็นภาษาละติน กำหนดลำดับเพลงสวดได้อย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนได้ปฏิบัติเหมือนกัน ผลงานการรวบรวมบทสวดของพระสันตะปาปาเกรกอรีถูกเรียกว่าเกรกอรีชานหรือบทสวดเกรกอรี ซึ่งในศาสนานิกายคาทอลิก ก็ยังนำมาใช้จนถึงปัจจุบัน ชานเป็นเพลงร้องที่มีแต่ทำนอง ไม่มีการประสานเสียง ไม่มีการบังคับจังหวะ แต่ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญ และรสนิยมของนักร้องเอง เพลงประเภทนี้ถูกเรียกว่าเพลงเสียงเดียว หรือเรียกว่าโมโนฟีนีวิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดของดนตรีเกิดขึ้นที่ปลายยุคกลาง ราวคริสตศตวรรษที่ 9 การเพิ่มแนวร้องขึ้นอีกแนวหนึ่ง เป็นเสียงร้องที่คู่ขนานกับทำนองหลัก กำหนดให้ร้องไปพร้อมกัน วิธีการเขียนเพลงที่มีสองแนวเรียกนี้ เรียกว่าออร์แกนุม จากจุดเริ่มต้นนี้เอง ดนตรีสากลได้พัฒนาไปอย่างมากมาย จากแนวสองแนวที่ขนานกันเป็นสองแนว แต่ไม่จำเป็นต้องขนานกันตลอดไป สวนทางกันได้ ต่อมาได้เพิ่มสองแนวเป็นสามแนว สามแนวเป็นสี่แนว จากเพลงร้องดั้งเดิมที่มีเพียงเสียงเดียว ได้พัฒนาขึ้นมากลายเป็นเพลงหลายแนวเสียง เรียกว่าโพลีโฟนี ปลายยุคกลางได้มีการเล่นดนตรีนอกวงศาสนา โดยมีกลุ่มนักร้องเร่ร่อนเที่ยวไปในที่ต่างๆ เปิดการแสดงดนตรีประกอบการเล่านิทาน การเล่าเรื่องการต่อสู้ของนักรบผู้กล้าหาญ การร้องเพลงบรรเลงหรือการประกอบการแสดงมายากล แสดงกายกรรม แสดงการเต้นระบำ จุดมุ่งหมายคือเพื่อความบันเทิง นักร้องดนตรีพเนจรเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วพื้นที่ยุโรป มีชื่อเรียกต่างกันไป พวกจองเกอร์ อยู่ทั่วไปในยุโรป พวกมิสเทรล เร่ร่อนอยู่ในอังกฤษ พวกทรูแวร์ทำหน้าที่บรรเลงเพลงในราชสำนักตอนเหนือของฝรั่งเศส และพวกทรูบาดัว ทำหน้าที่บรรเลงเพลงในราชสำนักทางตอนใต้ของฝรั่งเศส โดยคนแรกเลยก็คือจาคาโปดาโปโลญญา เป็นผู้ประพันธ์เพลงที่สร้างรูปแบบให้กับสมัยศิลป์ใหม่ คนสำคัญคนหนึ่ง ในช่วงที่เขาอยู่กรุงมิลาน ได้ผลิตผลงานมากมาย ได้แก่เพลงมาริกัน 30 บท คาชา 1 บท โมเตตอีก 1 บท นอกจากนี้ยังประพันธ์เพลงลาอูเด ซึ่งเป็นเพลงที่สำคัญที่ของชาวอิตาเลียนแบบหนึ่ง จาคาโปเป็นผู้ประพันธ์เพลงที่พยายามพัฒนารูปแบบของเพลง การ สอดประสานเสียงทำนองคนสำคัญของอิตาเลียน ชากาโปมีจุดเด่นที่ แนวทำนองที่เด่นชัดแสดงออกถึงการจินตนาการ การใช้จังหวะในลักษณะต่างๆ และการเคลื่อนที่ไปแนวสองแนวต่างๆ ที่ขึ้นแก่กันในลักษณะของความกลมกลืน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือแลนดินี ฟรานซิสโก แลนดินี 1325 ถึง 1397 ผู้ประพันธ์เพลงและนักออร์แกน เป็นบุตรของจิตรกร แลนดินีตาบอดมาตั้งแต่เด็ก จึงหันมาศึกษาดนตรีที่มีชื่อเสียง ในฐานะนักออร์แกนที่สามารถเล่นได้อย่างไพเราะ และเต็มไปด้วยเทคนิคต่างๆ ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ฟังทั่วไป แนวการประพันธ์เพลงของแลนดินีมีลักษณะของความเป็นตัวเองอย่างมาก การถ่ายทอดอารมณ์ในเพลง มีมากกว่าผู้ประพันธ์เพลงในสมัยก่อนหน้าเขา บทเพลงร้องหลายแนว แลนดินีจึงเป็นผู้ประพันธ์เพลงที่มีผลงานมากมาย 1 ใน 3ของบทเพลงที่มีผู้ประพันธ์ของชาวอิตาเลียน ประพันธ์ไว้ในสมัยนี้ เป็นบทเพลงประพันธ์ของแลนดินี เรื่องของดนตรียุคกลางมันก็ประมาณนี้แหละ ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเรื่องไหนที่เราไม่รู้เราก็จะได้รู้บางอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินแต่เราก็ไม่รู้มันจะเป็นของดนตรียุคกลาง สำหรับความรู้ในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
ยินดีมากๆเลย เรามาจอยกันอีกนะ บ๊ายบาย